สวัสดีครับ สวัสดีลูกที่รักทุกคนนะครับ ในคลิปนี้พ่อหมีจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของคำราชาศัพท์นะลูก เรามาดูกันว่าลักษณะของคำราชาศัพท์มันใช้กับใครได้บ้างนะครับ พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ มาดูในเบื้องต้นนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของคำราชาศัพท์ ถ้าตามรูปศัพท์แล้วเนี่ยนะครับ หมายถึงถ้อยคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์เนาะ แต่ในปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันถ้าเป็นลักษณะของคำราชาศัพท์นี้ จะหมายถึงถ้อยคำสุภาพก็ได้เนาะ ที่เป็นถ้อยคำที่ไพเราะที่เหมาะสมกับฐานะคนในแต่ละบุคคลนะครับ ในสภาพสังคมไทยของเรานะ ซึ่งผู้ที่ต้องใช้นะครับคำราชาศัพท์เนี่ยนะครับ ประกอบไปด้วยใครบ้างนะหนึ่งนะครับ พระมหากษัตริย์เลยนะครับสองพระบรมวงศานุวงศ์นะครับสามนะครับก็คือเป็นพระภิกษุ แล้วก็ 4 ขุนนางข้าราชการนะครับ แล้วก็ 5 คือสุภาพชนคนธรรมดาเนาะนี่คือนะครับบุคคลที่เราจะต้องใช้คำราชาศัพท์หรือคำสุภาพนะครับเป็นพิเศษหน่อยเนาะ ต่อมานะครับไปดูครับ ที่มานะลูกนะเรามาดูที่มาของคำราชาศัพท์ลูกว่าคำราชาศัพท์นี้มาจากไหนเนาะคำราชาศัพท์นี้นะครับจะมีอยู่ มีที่มาอยู่ 2 อย่างด้วยกันลูกนะครับมีที่มาอยู่ 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยมาจากภาษาอื่นเนาะ อย่างแรกเลยคือมาจากภาษาอื่น ภาษาอะไรได้บ้างลูกนะครับ มาจากภาษาเขมร และก็มาจากภาษาบาลีสันสกฤตนี่เลยนะครับ มาจากภาษาเขมรได้แก่เช่นคำอะไรบ้าง โปรดนะเขนยเสวยเสด็จเป็นต้นอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนคำบาลีนะครับได้มาจากไหนบ้างมี อาพาธนะครับ เนตรนะครับ หัตถ์หรือโอรสต่างๆนะครับ เนาะนี่คือลักษณะที่ 1 คือมาจากภาษาอื่น นั่นก็คือมาจากภาษาเขมรก็ได้ มาจากบาลีสันสกฤตก็มีนะครับ และมาดูตัวที่2ลูก ตัวที่ 2 คือการสร้างคำขึ้นใหม่นะโดยการผสมคำ นะเกิดจากการสร้างคำขึ้นใหม่โดยการผสมคำเช่น ลูกหลวงทรัพย์พระพักตร์ นะครับหรือเครื่องตั้งเครื่องนะครับเป็นต้นนี่คือลักษณะของคำราชาศัพท์นะครับที่เกิดจากการผสมคำนั่นเองเนาะ ต่อมานะครับลูกมาดูตัวอย่างของคำราชาศัพท์ในหมวดต่างๆ ดีกว่าเนาะด้วยความที่คำราชาศัพท์นี้มันมีเยอะแยะมากมายเราก็เลยแบ่งออกเป็นหมวดๆไปนะครับไปดูในหมวดแรกของเราดีกว่านะครับหมวดแรกของเรานี้ได้แก่คำราชาศัพท์หมวดร่างกายเนาะนี่คืออะไรลูกพระเศียรนะครับพระเศียรพระเศียรแปลว่าอะไรลูกแปลว่าหัวนะครับแล้วก็พระเนตรแปลว่าตานะครับพระนาสิกแปลว่าอะไรแปลว่าจมูกนะพระโอษฐ์ปากพระอุระหรือพระทรวงนี่ครับนี่คือหน้าอกนะครับส่วนพระหัตถ์คือมือนะครับพระชงพระชงอันนี้เขียนไว้ให้แล้วเป็นหน้าแข้งนะครับส่วนนิ้วพระบาทคือนิ้วเท้านั่นเองนะครับส่วนฝั่งด้านนี้ลูกฝั่งด้านนี้พระเกศาคือผมนะครับส่วนพระกรรณคือหู พระปางคืออะไรครับ แก้มนะครับ พระทนคือฟัน พระศอคือคอนะครับ พระกรนะครับ หมายถึงแขนนะครับ แขนท่อนล่างนี้นะครับ พระกรนะครับ แล้วก็พระอุทรนะครับ พระอุทรคือท้องนะครับ พระชานุคือหัวเข่าตรงนี้นะครับ แล้วก็พระบาทคือเท้าตรงนี้นะครับ นี่คือลักษณะของคำราชาศัพท์หมวดร่างกายลูกนะครับ ต่อมามาดูหมวดที่ 2 กันลูก หมวดที่ 2 เป็นเรื่องของหมวดคำกริยา หมวดคำกริยานะครับ เช่นคำแรกคือทอดพระเนตรคือการดูนั่นเองนะนะครับ ส่วนประทับนะครับ ประทับคือการนั่งหรือว่าอยู่นะแล้วก็ทรงพระราชดำเนิน หมายถึงการเดินนะครับนะเสด็จประพาสหมายถึงการไปเที่ยวนะทรงเครื่องนะครับ หมายถึงการแต่งตัวนะครับ ส่วนพระราชทานนะครับก็คือให้นั่นเอง บรรทมคือนอนนะครับ เสด็จก็คือไปเนาะและสรงน้ำคืออาบน้ำอีกตัวหนึ่งคำหนึ่งคือคำว่าเสวย ก็คือรับประทานอาหารนั่นเองนะนี่คือลักษณะของคำราชาศัพท์หมวดกริยานะครับต่อไปไปดูหมวดต่อไป ต่อไปไปดูหมวดเครือญาติลูกนะครับ หมวดเครือญาติญาติพี่น้องเนี่ยเนาะอันนี้ลักษณะของหมวดเครือญาติ หมวดเครือญาตินะครับ ตั้งแต่ปู่ตา ปู่ตามีอะไรบ้างลูกนะ พระอัยกา พระอัยกีนะส่วนย่ายายนะครับ ย่ายายก็คือพระอัยยิกานั่นเองเนาะส่วนคุณลุงลูก คุณลุงเราใช้อะไร คุณลุงเราใช้นี่เลยครับ พระปิตุลานะครับ ส่วนคุณป้าเราเรียกว่าใช้อะไรครับ พระปิตุฉานะครับ คุณพ่อเราใช้พระชนกก็ได้ พระบิดาก็ได้ พระชนกก็ได้เนาะส่วนแม่นะครับเราใช้พระชนนี หรือพระมารดานะครับเป็นต้นนะส่วนพี่ชายล่ะลูกพี่ชายเราใช้พระเชษฐานะครับนะพี่สาวเราใช้พระขนิษฐาพระคินีเนาะพระเชษฐภคินีนะครับ ส่วนน้องชายนะครับ พระอนุชานะน้องสาวก็คือพระขนิษฐานั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของหมวดเครือญาติลูกนะครับ ต่อมาทีนี้เราไปดูหมวดเครื่องแต่งกายบ้างเนาะไปดูหมวดเครื่องแต่งกายบ้าง หมวดเครื่องแต่งกายมีอะไรบ้างลูกนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยหมวกสีแดงๆเนี่ยเนาะตรงหมวกแดงๆนี้เขาเรียกว่าเป็นพระมาลาใช่ไหมครับ พระมาลาส่วนแว่นตาตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นฉลองพระเนตรนะครับ เข็มขัดส่วนนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นรัดพระองค์นะครับ กระเป๋าเนี่ยนะครับกระเป๋าเนี่ยเขาเรียกว่ากระเป๋าทรงถือเนาะ ฉลองพระบาทก็คือรองเท้านะครับ ถุงพระบาทก็คือถุงเท้านะ แล้วก็พระสนับเพลานะครับ พระสนับเพลาก็คือกางเกงนั่นเองนะครับ แล้วก็ ฉลองพระองค์ก็คือเสื้อนั่นเองนะนี่คือลักษณะของคำราชาศัพท์ หมวดเครื่องแต่งกายนะครับ ที่พวกเราจะต้องได้รู้จักกันเนาะนะอีกตัวสุดท้ายลูกนะครับ นอกจากนี้เราไปดูเรื่องของหมวดเครื่องใช้กันบ้าง นะหมวดเครื่องใช้มีอะไรบ้างนี่เลยครับ พระสาง พระสางแปลว่าอะไรแปลว่าหวีในสีแดงๆด้านนี้ นะครับ แล้วก็พระฉายลูกพระฉายคืออะไร พระฉายคือกระจกตรงนี้นะครับ กระจกสองหน้าเรานี่แหละเนาะพระสุคนนะพระสุคนก็คือขวดน้ำหอมเนี่ยเห็นไหมน้ำหอมนะครับ พระอาสน์นะครับพระราชอาสน์นะครับ หมายถึงที่นั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็พระแท่นบรรทมหมายถึงเตียงนอนนะครับ พระขเนยหมายถึงหมอนตัวนี้นะครับ หมายถึงหมอน นะ ผ้าซับพระพักแน่นอนพระแปลว่าพระพักแปลว่าใบหน้านะครับ ดังนั้นผ้าซับพระพักก็คือผ้าเช็ดหน้านั่นเองนะครับ ไปดูผ้าซับพระองค์พระซับพระองค์ก็คือผ้าขนหนูเราเนี่ยนะแล้วก็พระกลดนะครับ พระกลดนะ พระกลดเป็นร่มนะครับ พระกลดเป็นร่มเนาะ พระแกลหรือว่าพระบัญชรนะครับนี่คือหน้าต่างเนาะแล้วก็พระวิสูตรนี่คือหมายถึงผ้าม่านนั่นเองนะเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของคำราชาศัพท์หมวดเครื่องใช้ เอาละครับ ลูกๆที่รักครับ ในคลิปนี้นะครับพ่อหมีได้คุยกันเรื่องของ คำราชาศัพท์เนาะว่าจะต้องใช้กับใครบ้าง และมีราชาศัพท์นี้แบ่งออกได้เป็นกี่หมวดอย่างไรนะดังนั้นถ้าว่างๆให้ลูกๆได้ไปทบทวนตัวเองนะครับ ส่วนคลิปนี้พ่อหมีต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ